สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลคอบอลสายนักลงทุนเพื่อนคอบอลทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง Petr Che นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลก่อนเตะของค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้มีศึก บอลตกค้างนะครับ เป็น Monday Night นะฮะเป็นทางคริสตัลพาเลซที่เจอกับทางของอาร์เซนอลตอนเวลาตีสองของวันนี้นะครับ เป็นทางเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซนะครับที่จะต้องเจอของแข็งอย่าง อาร์เซนอลวันนี้นะครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปรับฟังรับชมทัศนคติหรือว่าสถิติสำคัญของทั้งสองทีมเนี่ย นะครับอย่าลืมนะครับผมขอฝากไว้แล้วกันกับ สมาชิกที่มาตามช่อง Petr Che เนี่ยได้สักพักหนึ่งแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับสามารถ add ไลน์มาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับที่ผมทำรูปไว้ครับรีวิวคำชมจากลูกค้านะครับ add มาที่ แอท ซี เอช อี แปด แปด มี at ด้านหน้านะครับดูได้เลยนะครับเพราะว่า จะมี รูปผม รีวิวกลุ่มไว้อยู่นะฮะเห็นไหมที่ว่าชื่อว่าเชนะครับในกลุ่มเนื้อส่งทีเด็ดแล้วก็มีคนบอกบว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 กนะฮะบวกเยอะเหลือเกินนะครับถ้าใครอยากบวกแบบนี้ก็สามารถ add ไลน์มาเข้านะฮะเออกลุ่มทัศนคติของผมได้เลยนะครับมีการคุยกันระหว่างวันทุกๆวันด้วยนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ เข้ามาแล้วยังไม่เคยเห็นกลุ่มนี้นะครับก็สามารถเข้ามา add กันเข้ามาได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มของวันนี้นะ อ่าเริ่มต้นจาก Head to Head ทั้งสองทีมก่อนเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะเอามาฝากนิดนึงนะครับ อ่าเป็นเรื่องของความพร้อมแล้วก็เป็นฟอร์มห้านัดหลังสุดแล้วก็ Head to Head แล้วก็สถิติที่เคยเจอกันมาแบบสำคัญสำคัญหน่อยนะครับ จะเป็นพวก การสร้างโอกาสการยิงประตูอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จะมีอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่ฟังอยู่นะก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม ติดตามผมไว้ด้วยถ้าอยากรู้ข่าวสารฟุตบอล แบบ จัดหนักจัดเต็มเจาะลึกทุกคู่นะครับก็ติดตามช่องนี้ไว้เลยนะ โอเค ห้านัดหลังสุดนะที่เคยเจอกันมาเดี๋ยวผมเอามาแค่สี่พอเนาะเพราะว่าถ้าห้าเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับ สี่นัดหลังสุดตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมปีนี้เลยล่าสุดครับไปเตะที่อเมริสเตเดียมนะของบ้านอาร์เซนอลนะครับ วันนั้นเนี่ยคริสตัลพาเลซแพ้ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าคนที่คุมทีมจะยังไม่ใช่อ่าไม่ใช่โค้ชของคนปัจจุบันนี้นะครับอ่า ไม่ใช่รอย วอตสันนะครับไม่ใช่คนนี้ นะครับน่าจะเป็นคนอื่นแต่ผมจำไม่ได้นะว่าเป็นใครแต่ว่าน่าจะไม่ใช่รอยนะฮะ เพราะว่าแพ้ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็เกมไป อ่าอาร์เซนอลไปเยือนหกสิงหาหกห้านู่นก็แพ้อีกนะครับแพ้ สองศูนย์ ซึ่งไม่ใช่รอยเหมือนกันนะครับเป็นคนอื่นคุมตอนนั้นผมว่าน่าจะเป็นแพทริกเวียร่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ห้า เมษายน หกห้า นู่นนะ ซิอ่าคริสตัลพาเลซเคยชนะอาร์เซนอลได้ สามศูนย์ แล้วก็เสมอเมื่อ สิบเก้า หกสี่ นะครับ โอ้โห สองสอง เท่ากับว่า สี่ นัดก็เสมอ หนึ่ง ชนะ สองสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับ ถือว่าฟอร์มยังดีอยู่นะ ยังดูกินขาดอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ ของทาง เจ้าบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับ เจ้าบ้าน ห้า นัดหลังสุดนะ บอลลีกไปเฉือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ในเกมสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ส่วนทางของอาร์เซนอลเนี่ยไป เฉือน อ่านอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเข้มข้นอยู่พอสมควรนะ ฟอร์มเกมลีกนัดแรกทั้งสอง ทีมนะครับ แล้วก็ pre-season นี่รู้สึกว่าทางอาร์เซนอลน่าจะทำได้ดีกว่านะครับ นะทำได้ดีกว่าอย่างคริสตัลพาเลซนี่ก็ชนะลียงเสมอเซบีย่านะครับ แล้วก็แพ้ ให้กับ <coughs> ทีม มิโรนาริกนะครับ ไม่รู้มาจากลีกไหนอะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นชื่อทีมที่ไม่ค่อยได้คุ้นหูกัน ก็ยังแพ้ไป แต่ว่าน่าจะเป็นตัวสำรองลงครับ แล้วก็ชนะวัตฟอร์ดได้ อันนี้คือฟอร์มห้านัด แต่ว่าเรา pre-season เราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ มันเป็นแค่เกมกระชับมิตร ซึ่งเราไม่ได้เห็นชุดใหญ่หรือว่าชุดเต็ม ของนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ มันก็เอาอะไรเป็นแบบมวลสารนะ เนาะข่าวสารมวลสารกันไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นบอลกระชับมิตรอะอ่ะลงบางทีลง สามสิบ นาทีเปลี่ยน สี่สิบ นาทีเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราควรดูคือนัดเนี่ยครับ นัดที่คริสตัลพาเลซไป เฉือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดที่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรียนสเตเดียม ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองหนึ่ง อันนี้คือบอลลีกและเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่แหละนะ ชนะมาทั้งสองสโมสรเลย แล้วก็ไปดู สถิติสำคัญ ของนัดล่าสุดนี้บ้างนะครับ วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ นี่นะฮะผมเตรียมมาให้เรียบร้อยนะฮะ วันนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่ใช่รอยฮอดสันแน่นอนเห็นไหมเป็นแพทริก อ่าเมกอาเธอร์นะครับที่ คุมของทางคริสตัลพาเลซอยู่นะครับ ส่วนนักเตะเนี่ยก็ มี ดัดเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่กี่ตัวนะครับ ไม่กี่ตัวที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับคริสตัลพาเลซ นะครับ ส่วนทางของอาร์เซนอลยังเป็นมิเกลอาร์เตต้าเหมือนเดิมนะครับ ที่คุมแล้วก็ ยิงไปสี่ประตูต่อหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูสถิติสำคัญทำไมถึงเละขนาดนี้นะครับ อ่าวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่อาร์เซนอลเล่นดีได้มากๆนะครับคือครองบอลได้ตั้ง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนทางของพาเลซนี่ครองบอลได้แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอ้โหถือว่า ค่อนข้างที่จะขาดลอยเลยนะ เนี่ย Expected Goal ขาดด้วยนะครับ หนึ่งจุด ห้าเจ็ด กับคริสตัลพาเลซได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ไม่ถึงหนึ่งเลยซ้ำนะครับ Expected Goal คือตลอดเกมอ่ะแทบไม่มีโอกาสได้สร้าง ประตูเลยนะไม่มีโอกาสได้ยิงแทบไม่ได้ยิงเลยอ่ะยิงเก้าครั้งอ่ะ ก็มีอยู่แต่ว่าอาร์เซนอลสิบห้าโอกาสพลาดสองครั้งโอกาสมากที่พลาดนะครับคือไม่คมนะ แล้วก็ ของอาร์เซนอลนี้พลาดหนึ่งนะโอกาสใหญ่ที่พลาดหนึ่งครั้งสำหรับคริสตัลพาเลซนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มยังไปอยู่ที่ อาร์เซนอลนะครับเพราะว่าชนะมาตั้งสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ การยิงพูดไปแล้วนะครับโดยรวมการผ่านบอลนี่โอ้โห แบบเกือบช่วงเท่าตัวเลยนะครับเนี่ยดูได้เลยนะ ดูครับ ก็ ผ่านบอลแม่นยำเนี่ยห้าร้อยเก้าครั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอาร์เซนอลส่วนทาง อ่าของคริสตัลพาเลซเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็ถือว่าโอ้โหเกือบสองช่วงนะเกือบสองช่วง เท่าตัวนะครับ ทุกอย่างอาร์เซนอลนำหมดครับนอกจากมีการป้องกันการสกัดการแย่งบอลนี่ที่ทางพาเลซทำได้ดีอยู่แล้วเพราะว่าต้องทำได้ดีครับถ้าทำไม่ดีก็คงจะโดนเยอะกว่านี้ครับแค่ สี่หนึ่ง นี่ก็หนักเอาการแล้วนะ ก็ถือว่าละเอียดพอสมควรครับคนทำประตูวันนั้นมี เอ่อ ทั้งหมด ที่ทำประตูได้นะครับ มาร์ติเนลลี่ชาก้า แล้วก็ซาก้านะครับสองลูกรวมแล้วเป็นสี่ประตูนะครับ ก็ถือว่า เล่นดีเลยในบ้านนะในเกม เมื่อ ซัมเมอร์ที่แล้วนะครับที่ทางคริสตัลพาเลซไปเยือนแพ้มา สี่หนึ่ง ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมหรือว่าดู รายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงกันบ้างนะครับที่ผมเอามาฝากมีอยู่ เว็บไซต์หนึ่งที่ น่าสนใจนะครับวันนี้การจัดตัวของทางคริสตัลพาเลซแล้วก็ของทางอาร์เซนอลนะครับ วันนี้เนี่ย เป็นการจัดตัวค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับทางของ คริสตัลพาเลซนะครับ คริสตัลพาเลซวันนี้การคุมทีมของรอยฮอดสันนะอย่างที่ผมบอกคนนี้เนี่ยตำนานนะตำนานโค้ชของทีมชาติ อังกฤษเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ เห็นแก่ๆอย่างเงี้ยอย่างเก๋านะฮะผมบอกไว้ก่อนรอยฮอดสันเนี่ย เก๋ามากเก่งมากด้วยนะครับอันนี้ผมกล้ายอมรับว่าเขาเก่งจริงผมยังเชื่อว่าวันนี้อาร์เซนอลไม่ใช่งานหมูแน่นอนนะครับ ไม่หมูแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไม่หมูครับ เพราะว่ากุนซืออย่างรอยฮัดสันเนี่ยคือแบบเขาค่อนข้างที่จะมีวิธีแก้เกมหรือว่ารับมือกับโค้ช หน้าใหม่ได้ดีพอสมควรนะครับ วันนี้แผนของคริสตัลพาเลซเนี่ยมาใน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูก็ตามที่คาดไว้เลยนะครับผู้รักษาประตู จอห์นสโตนนะครับแล้วก็แผง back four เนี่ยมี มิเชล กูฮี แอโดสันแล้วก็คนนี้ โจวอร์ดนะครับ ผมขอกดเข้าไปดูชื่อจริงหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าถ้าให้พูดแค่วอร์ดอย่างเดียวเนี่ยมันมันดูไม่คลาสสิกนะฮะ กองกลางครับยังเป็น เรอมาคู่กับดูคูเร่นะครับส่วนกองหน้าเป็น เจฟฟี่ชบับนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาจอร์แดนอายิวแล้วก็กองกลางตัวลูกนี่เป็น อีซี่นะครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็น <coughs> หัวหอกชาว ฝรั่งเศสนะครับ ก็ใส่เบอร์ยี่สิบสองวันนี้ลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า นะครับผมนะเอสเวิร์ดนะ มาเอส ก็ ถือว่า จัดทีมมาค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับทางคริสตัลพาเลซส่วนทางของอาร์เซนอลภายใต้ทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับวันนี้ ใน สี่ สาม สาม นะ ก็เป็นชุดหน้าเดิมหน้าเก่าที่เราเคยได้เห็นกันในช่วง pre-season ไปแล้วนะหรือว่าในนัดที่แล้วนี่ก็ได้เห็นกันมาบ้างแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ประตูก็ยังคนเดิมครับอารอนแรมเดลเหมือนเดิมนะแล้วก็สี่กองหลังมีซินเซนโกกราเบียลมากินเยสซาริบาเบนไวท์นะครับ สามกองกลางนี่เหมือนเดิมเลยโอเดนการ์ดเปเตะแล้วก็ตัวใหม่อย่างเดคเคนไรท์ก็ได้ลงเล่นด้วยนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นดีพอสมควรนะ แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยมาเตเนลลี่ปีกขวาซาก้าของหน้าตัวเป้านี่ผมเห็นในแอปเนี่ยมันให้มาเป็นไคฮาวเวิร์สนะครับ แต่ว่า ยังมีอีกหลายตัวนะที่ยังมีรายชื่ออย่างกากาเบรียลเจซุสเนี่ยอ่าคนนี้น่าจะเจ็บนะครับลงไม่ได้แต่ว่าทรอสซาเนี่ยทรอสซามีมีชื่อตัวสำรองแน่นอนนะครับพวกเราทรอสซาเอ็นคีเทียนะครับพวกนี้นะฮะที่ที่มีโอกาสผมว่าอาจจะอาจจะนะอาจจะได้ลงสนามในวันนี้ด้วยซ้ำ ทางไคฮาวเวิร์ดเนี่ย อาจจะซื้อมาใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าเกมที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้สร้างสรรค์โอกาสสักเท่าไหร่สัมผัสบอลน้อยมากนะครับ เลยเชื่อว่าวันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นไคฮาวเวิร์ดที่จะเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวเลือกกองหน้าของทางอาร์เซนอลแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเยอะเหลือเกินนะว่าอาจจะเป็นเอ็นคีเทียไม่งั้นอาจจะเป็นทรอสซานะฮะ เชื่อว่าเชื่อว่าแบบนั้นนะครับก็ต้องรอมาดู ในเกมอีกทีหนึ่งเวลาตีสองนะครับ ส่วนรายชื่อผู้บาดเจ็บนะครับมีตามนี้นะฮะต่างคนต่างได้รับผลกระทบกับรายชื่อบาดเจ็บมาพอสมควรนะครับเอาของเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับเจ้าบ้านวิทฮิลนะครับนาธานเฟอร์กูสันไมเคิลโอลิเซ่มาร์อุสฟรังกาอันนี้ก็สี่ตัวไม่สามารถลงได้เลยนะครับไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนทางของอาร์เซนอลมีทั้งหมดห้าตัวนะครับโมเมสเอลเนนี่ จูเลียนทิมเบอร์กาเบรียลเจซุส แล้วก็บาโลกันแล้วก็น่าจะเป็นนักเตะดาวรุ่งใหม่ไม่ไม่รู้ตัวนี้น่าจะเอามาจากไหนผมไม่แน่ใจนะอัสเบิร์ตซัมบิโรคองกานะครับคนนี้ อันนี้ก็ เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยเห็นได้ลงสักเท่าไหร่แต่ว่าก็มีรายชื่อบาดเจ็บเนาะก็เลยเอามาพูดถึงกันตัวหลักๆจริงๆควรเป็นจูเลียนซิมเบอร์แล้วก็ทางกาเบรียล เจซุสนะครับที่โอ้สองตัวเนี่ยเป็นตัวค่อนข้างที่จะนะเล่นดีแล้วก็ไม่น่าเจ็บนะครับถ้าเจ็บแบบนี้ก็ถือว่าเป็นผลเสียต่อทางอาร์เซนอลพอสมควรส่วนทางของ อ่าคริสตัลพาเลซนี่ก็คนนี้เลยครับที่ไม่ควรเจ็บครับมิเชลโอริเซ่ อ่าขออภัยครับไมเคิล ไมเคิลโอริเซ่นะครับคนนี้ไม่ควรเจ็บเพราะว่าคนนี้กำลังฟอร์มดีแล้วก็เล่นได้ดีนะช่วงปลายซีซั่น ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวรุกที่สำคัญกับทางคริสตัลพาเลซด้วยนะครับ ส่วนความเป็นไปได้หรือว่าทัศนคติของวันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะนะครับ คงไปที่เจ้าบ้านนะอย่างคริสตัลพาเลซนะครับเพราะผมเชื่อว่าวันนี้ทางรอยฮอดสันเขาน่าจะมีวิธีการรับมือของมิเกลอาร์เตต้านะครับ อย่างเชื่อเลยว่าน่าจะแก้เกมได้ดีอาจจะแพ้นะครับแต่อาจจะแพ้ไม่ได้ขาด ราคาของสายนักลงทุนนะของเพื่อนๆนักลงทุนที่ดูราคามาแล้ววันนี้ นะเป็นอ่าเปิดมาหนึ่งลูกนะครับผมเชื่อว่าลองนะน่าจะนะน่าจะดูดีกว่านะครับในในความคิดของของสายนักลงทุนนะครับแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นการเชียร์เอาเอาแต้มก็ อาร์เซนอลก็ต้องหวังแต้มอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าถ้าเชียร์ใน ความคิดของสายนักลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะไม่ขาดราคานะครับ เผลอๆอาจจะเสมอด้วยซ้ำนะกับคริสตัลพาเลซนะครับเพราะว่าผมเห็นเขาแก้เกมมาแล้วครับกับรอยฮอดสันคนนี้เก่งมากครับอันนี้ผมยอมรับว่าเขาเก่งมากนะ ก็ มาดู กันว่า เด็กหนุ่มไฟแรงอย่างมิเกลอาร์เตต้ากับ ตำนานของรอยฮอดสันเนี่ยจะมานะ หักคำกันยังไงบ้างคืนนี้ อย่างเหมือนเชลซีเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็ต้องขออภัยสายนักลงทุนจริงที่ผมวางไปที่เชลซีครับไม่น่าเชื่อนะว่าสถิติทุกอย่างนี่กินขาดหมดนะครับแต่ว่าโอ้โหสวนทางกับสกอร์เหลือเกิน เป็นสิ่งที่ทางโปเชติโน่ต้อง นะตามแก้กันยาวอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเชลซีเมื่อคืนนี้ถือว่าฟอร์มคนละเรื่องเลยนะฮะ ก็เองก็ขอกราบประทานอภัยสายนักทุนที่ฟังแล้วก็ตามผมด้วยในเมื่อวาน ผมก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับ หูขาดสองสองใบเลยนะครับ ก็ ก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาแก้ตัวไปที่คริสตัลพาเลซนี่กันนะครับเจ้าบ้านส่วนทางผล ทายผลของ WhoScored นะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหม อย่างที่ผมบอกว่า WhoScored ผมมาฝาก WhoScored ให้เป็นอินคีเทียนะครับในการยืนหน้าเป้าไม่ใช่ไคฮาเวิร์สนะ เห็นไหม บอกแล้วว่า เอ็นคีเทียน่าจะได้มาก่อนไคฮาเวิร์สนะครับเพราะว่าดูแล้วไคฮาเวิร์สนัดที่แล้วไม่ได้สร้างโอกาสอะไรเลยนะครับ นะ ยังเล่นไม่เข้าเข้ามือเท่าไหร่ผมคิดว่าเอ็นคีเทียน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยวันนี้หน้าเป้าของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ WhoScored ครับเขาให้อาร์เซนอลชนะ สองหนึ่ง เห็นไหม พอเปิดมาหนึ่งเนี่ยผมว่าลุ้นยกดีกว่าเผื่อเสมอได้นะครับเนาะ โอเคสำหรับสายลงทุนวันนี้ฟังจบแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ ชอบแล้วก็จัดขัดแล้วก็สวนไปนะครับคนที่ชอบคุยเรื่องบอลในกลุ่ม วี ไอ พี ในกลุ่ม ไลน์ ผมเนี่ยก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ซี เอช อี แปดแปด ได้เลยนะครับ สามารถแอดมาได้ทันทีเลยนะครับ ก็ มี ทัศนคติให้คุยกันทุกๆวันในกลุ่ม วี พี ผมเลยนะครับเนาะก็อย่าลืมแอดมา ได้ตลอดนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้หมดเวลาผมแล้วเนาะ ก็เดี๋ยว จะ ลากันไปก่อนนะครับพรุ่งนี้มาลุ้นผลด้วยกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ